มาลงกล้องกันนะครับนะเป็น สีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับนี่ก็ได้มาอย่างนี้นะครับ นี่นะนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับเนาะสีผึ้งท่านนะครับเนาะเนี่ยถ้าเป็นวันหน้าเนี่ยนะครับ หยกหยกเห็นไหมครับเนาะอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับเป็นสีผึ้งเลี้ยงนะเขาผสมกันนะครับแต่ของเก่าก็เหลือเยอะนะ เห็นไหมครับเหลือเยอะนะนะครับ เนี่ยนะครับก็นะครับ ซื้อขายกันสมัยก่อนนะครับไอหัวไม่ขีดหนึ่งก็เกือบพันนะครับอันนี้เหลือเยอะนะครับเยอะนะครับ แต่เขาก็เอาสีผึ้งอื่นเข้าไปนะครับให้เขากลืนๆกันนะเห็นไหมครับขอบขอบเนี่ยเขาเริ่มกลืนกันนะครับ นี่นะครับการเลี้ยงสีผึ้งของท่านนะครับ ที่เขาบอกสีผึ้งเลี้ยงสีผึ้งเลี้ยงจะเป็นแนวๆนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับวันหน้าหยกๆนะครับเนาะ เนี่ยนะครับช่วงช่วงส่วนปลายนะครับน่าจะเป็นหยกๆนะครับ นะครับแต่ส่วนที่ไม่ไอ้นี่ก็จะเป็นเนี่ยนะครับคำๆนะครับ ส่วนสัมผัสแล้วกันนะครับ เวลาสีผึ้งเขาแตกนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นหยกๆอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับ นี่ ครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ